พี่ครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะแกะให้องค์หญิงท่านเนี่ยกินลูกหนึ่งนะครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้องค์หญิงเนี่ยเข้าไปให้ท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ นี่นะครับพี่ FC ครับผมเนี่ยก็จะพาพี่เนี่ยกลับไปหาองค์หญิงลับแลนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มามือเปล่านะครับ นี่เลยนะ ผมเนี่ยได้เตรียมแก้วมังกรเนี่ยมาด้วยนะครับ เพราะว่าแก้วมังกรที่บ้านผมเนี่ยสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาให้ท่านเนี่ยไปฝากท่านพ่อท่านแม่ขององค์หญิงด้วยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่า องค์หญิงเนี่ยจะออกมาหาผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้เตรียมสร้อยมาเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยอย่าลืมแก้วมังกรเลยนะ นี่ได้เอาแก้วมังกรมาเรียบร้อยนะมีอยู่ประมาณ4ลูกนะครับพี่ FC ครับ ก็น่าจะพอกินนะ จริงๆอ่ะมีเยอะกว่านั้นนะครับ แต่ว่าแก้วมังกรที่บ้านผมเนี่ยมันสุก แค่นี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบไปให้ท่านเลยดีกว่าก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกนะครับ ผมก็โอเคครับพี่ๆก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าผม ไปครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยมีแก้วมังกรที่ปลูกไว้จากบ้านเนี่ยมาฝาก4ลูกนะครับ เราเนี่ยเดินก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับอุ๊ยลื่นนะพี่ๆครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็แบบ เจอแก้วมังกรเนี่ยสุก4ลูกนะผมก็เลยแบบ อยากจะเอามาให้องค์หญิงเนี่ยได้ชิมนะครับได้ อุ๊ยทุกคน เมื่อกี้เหมือนผมเจอ ไม่รู้ว่าใช่ปูหรือเปล่านะ วิ่งลงไปข้างล่างเลยนะครับ แต่ว่า ช่างมันเถอะนะทุกคน เมื่อกี้น่าจะเป็นปูแหละ นี่เลยนะผมรอมันสุกเนี่ยหลายวันแล้วนะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยมันเพิ่งสุกนะครับ แต่ว่าสุกยังไม่ค่อยดีแต่ว่ายังกินได้แต่กินได้แล้วนะครับทุกคน นี่นะทุกคนเราก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับผม ก็ที่เดิมเลยนะครับที่ผมเนี่ยได้เจอกับองค์หญิงนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมมาเจอองค์หญิงเนี่ยผมเนี่ยต้องบอกพี่นะว่า ยังไม่เคยเจอแม่ของท่านเลยนะครับไม่รู้ว่าแม่ของท่านเนี่ยอยู่หรือเปล่านะพี่ๆเดี๋ยว วันนี้เนี่ยผมจะถามนะครับ ก็ต้องบอกพี่ซีนะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผมนะครับได้ มาหาองค์หญิงนะองค์หญิงเนี่ยวิ่งเข้ามากอดผมเนี่ย แน่นเลยนะครับพี่ๆนี่นะตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผม นี่นะแก้วมังกรของผมนะ จริงๆอะผมอะจะเอามาให้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่า มันมีแบบยังไม่สุกอะพี่ๆนี่จริงๆนี่ก็ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับแต่ว่า กินได้แล้วนะ ที่บ้านผมปลูกเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเป็นเนื้อชมพูนะครับข้างในนะครับ หวานมากนะครับผมเนี่ยได้กินแล้วนะครับ นี่ทุกคนดูลูกนี้ สีเนี่ยสวยมากเลยนะครับผม มีอยู่4ลูกนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะให้ท่านพ่อองค์หญิงเนี่ยได้กินด้วยนะครับ พี่เชื่อไหมเมื่อวานเนี่ยองค์หญิงเนี่ยอยู่ๆนะครับวิ่งเข้ามากอดผมอะเจอผมปุ๊บเนี่ยวิ่งเข้ามากอดผมเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าองค์หญิงออกมานะครับทุกคนผมเนี่ยจะลองขอองค์หญิงเนี่ยเข้าไปในเมืองดูนะ ผมอะอยากเจอท่านแม่เขานะตั้งแต่ ที่ผมเนี่ยได้เจอกับองค์หญิงเนี่ยผมยังไม่เคยเจอท่านแม่ขององค์หญิงเลยนะครับพี่ๆ น้ำเนี่ยเยอะมากเลยนะ นี่ผมมาช่วงเย็นเลยอ่ะพี่ๆครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกแถวบ้านผมเนี่ยปล่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า มันเป็นคล้ายๆกับประตูมิติเลยนะครับพี่เราเนี่ยสามารถหายเข้าไปในข้างในได้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ดีมาก อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ อากาศแบบเนี้ยเป็นแบบนี้ทั้งวันนะพี่ๆไม่รู้ว่าฝนจะตกเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นแบบนี้นะฝนเนี่ยก็ไม่ตกนะ ไอ้ที่แรกอะผมคิดว่าฝนเนี่ยจะตกนะครับ แต่ว่าไม่ตกนะครับพี่ๆครับ มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมนะครับก็จะมานั่งรอองค์หญิงเลยดีกว่านะครับ หวังว่าองค์หญิงเนี่ยน่าจะออกมาหาผมนะพี่ๆโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับพี่ๆระหว่างรอองค์หญิงเนี่ยออกมานะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆเนี่ยได้ดูกันนะครับผม นี่นะบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ๆเนี่ยได้ฟังเสียงน้ำกันนะครับ นี่นะ เสียงน้ำตกเนี่ยเพลิดเพลินมากนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยองค์หญิงท่านเนี่ยก็ยังไม่ออกมาหาผมเลยนะครับ ผมเนี่ยก็รอได้5 นาทีแล้วนะครับพี่ๆอีกไม่นานท่านเนี่ยน่าจะออกมาหาผมนะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวผมจะให้พี่เนี่ยได้ฟังเสียงน้ำตกกันนะครับผม ก็คือแบบเรานั่งฟังเสียงใช่ไหมผมเนี่ยจะหลับอย่างเดียวเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเพลิดเพลินมากเลยนะครับ ก็ถ้าพี่ท่านใดฟังอยู่เนี่ยก็ ถ้าเราฟังแบบยาวๆอ่ะทุกคนเชื่อไหมหลับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ได้ฟังกันยาวๆเลยนะ นี่นะทุกคนแบบ วิวเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยจะออกมาหาผมหรือเปล่านะครับ ทุกคนครับ ก็ผมเนี่ยรอได้นานแล้วนะ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยดีมากเลยทุกคน ดูท้องฟ้าเนี่ยแจ่มใสมากเลยนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็มีน้ำตกเหมือนกันนะ ทุกคนดูน้ำตกสวยมากเลยนะครับ นู่นเลยนะน้ำตกเนี่ยไหลลงมาสวยมากเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งรอองค์หญิงกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรอดูอีกสักพักหนึ่งนะถ้าท่านไม่ออกมาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะคงต้องเดินทางกลับบ้านแล้วแหละเพราะว่าผมมาเนี่ยก็เย็นแล้วด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะนั่งรอตรงนี้เลยดีกว่า อีกไม่นานองค์หญิงก็น่าจะออกมาแล้วแหละทุกคนเพราะว่าผมก็รอนานแล้วนะครับ ยุงเนี่ยกัดผมเยอะมาก ในป่าเนี่ยผมบอกเลยนะยุงเนี่ยน่าจะเยอะเลยอ่ะ มันแบบมันไม่ใช่ยุงกัดนะทุกคนคล้ายๆกับพวกลิ้นอ่ะ เข้าหูผมบ้างแล้วก็มีแมงวันป่าอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน โอเคมานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยครับผมเนี่ยก็ได้นั่งรอองค์หญิงเนี่ยได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยก็ได้ออกมาหาผมแล้วนะครับตอนนี้องค์หญิงก็นั่งรอผมตรงนู้นนะครับพี่ๆท่านรอตรงนั้นก่อนนะครับ นี่นะทุกคนเราเนี่ยก็ได้เตรียมแก้วมังกรไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ผมเนี่ยรอองค์หญิงเนี่ยได้มา10 นาทีนะครับก็วันนี้เนี่ยรอไม่ค่อยนานนะพี่ๆนะ ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะพี่ๆเพราะว่า ทางอ่ะค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับเอ้ย มันลื่นนะพี่ๆ เดี๋ยวนี้นะยังช่วยเยอะ เยอะนะจ๊ะเฮีย เนี่ยทุกคน องค์หญิงท่านนะครับพี่ๆ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาท่านกันเลยดีกว่านะครับผม
นะ นี่ครับเอาแก้วมังกรมาให้กินนะครับ ให้ดูกินให้ได้ไหนกิน พี่ครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะแกะให้องค์หญิงท่านเนี่ยกินลูกหนึ่งนะครับจะให้ท่านเนี่ยลองกินดูนะว่าหวานหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเอามาประมาณ4 ลูกนะพี่ นี่นะครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้องค์หญิงเนี่ยเข้าไปให้ท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่นะครับ เริ่มตัดไว้หนึ่ง ตัดทีเดียว ทุกคนครับเดี๋ยวองค์หญิงเนี่ยจะพาผมนะครับไปหาท่านแม่ก่อนนะครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปแล้วก็รีบออกมานะครับ พวกเดียว นะครับ มาน้ำเรียกว่า
โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมนะครับได้ เข้าไปหาท่านแม่องค์หญิงนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆครับเมื่อกี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้เข้าไปในเมืองกับองค์หญิงนะครับ ก็ผมเนี่ยได้เอาแก้วมังกรเนี่ยไปให้แม่องค์หญิงกินด้วยนะครับพี่ๆก็ผมเนี่ยได้เจอท่านแม่องค์หญิงนะครับ แล้วก็ท่านพ่อนะครับ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปนะครับ ผมอ่ะเข้าไปแป๊บเดียวนะครับ รีบเข้าไปก็รีบออกมาแล้วเพราะว่าผมอ่ะไม่กล้าไว้โทรศัพท์ไว้ข้างนอกนะเพราะว่าโจรอ่ะ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าโจรอ่ะในป่าเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะก็ล่าสุดเนี่ยเพชฌฆาตเนี่ยก็ได้สังหารโจรไปแล้วคนหนึ่งนะครับพี่ๆครับ แล้วก็ท่านแม่องค์หญิงเนี่ยชอบกินผลไม้มากเลยทุกคนแล้วก็ชอบกินแก้วมังกรมากเลยนะครับ ผมดีนะที่วันนี้นะผมเนี่ยได้เอาแก้วมังกรเนี่ยมาด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ องค์หญิงเนี่ยก็ จะพาท่านแม่เนี่ยมาเที่ยวที่บ้านผมนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสนะเดี๋ยวผมก็จะพาท่านแม่องค์หญิงเนี่ยมาเที่ยวด้วยเหมือนกันนะครับพี่ๆครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนผมแค่อยากจะเอาแก้วมังกรเนี่ย มาให้ท่านแม่องค์หญิงกินแล้วก็องค์หญิงกินด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากๆด้วยนะครับผม นะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ เราเนี่ยได้ยินเสียงน้ำนะครับพี่ๆได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลลงมาไม่หยุดเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นด้วยนะครับผม โอ้บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะ ก็ไอ้ที่แรกกับฝนเนี่ยเหมือนจะตกนะตอนนี้ทุกคน แดดเนี่ยเริ่มมาแน่นอนแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยเข้าไปกับผู้หญิงเนี่ยแป๊บเดียวนะครับพี่ๆไม่ได้เข้าไปนานนะครับผม ไม่รู้ว่าน้องผมมาทีไรนะผมไม่เจอน้องสาวองค์หญิงเลยนะครับไม่รู้ว่าน้องสาวหญิงขององค์หญิงเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับพี่ๆครับ โอ้บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึก อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ คงต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับพี่ๆไปเดี๋ยวเราเนี่ยออกจากที่นี้เลยดีกว่านะครับผม ก็โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับผมนะครับก็ได้เดินออกมาจาก ป่าแล้วนะเดี๋ยว ผมนะครับก็จะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้เอาแก้วมังกรแล้วก็ได้เอา แก้วมังกรเนี่ยมาให้ องค์หญิงแล้วก็ท่านแม่เขานะครับพี่ๆก็ท่านเนี่ยชอบกินมากๆเลยนะครับผม นะเดี๋ยวก็โอเคทุกคนถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมเนี่ยอาจจะขึ้นมาอีกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม